สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันแอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย เก็บกระโปรงกระเป๋าเสร็จแล้ว เข้าห้องนอนดีกว่า เฮ้ย นอนละ อย่าลืมเก็บร้านล่ะ ค่ะเจ้านาย เฮ้ย ฉันก็สิไปนอนละ นี่ก็ดึกละ จะสี่ทุ่มโอ้ย จะสามทุ่มอยู่ละ คุณผมนอนด้วยสิ อิอิเอ๊ะพ่อกับแม่นอนแล้วใช่ปะขอเข้าไปส่องกระจกหน่อยเด้อโอเคสวยละอย่าเสียงดังสิโอ้ยแม่ไม่นอนปิดประตูเลยนะเนี่ยไม่กวนแล้ว เอ๊ะ เพื่อนมาแล้วแน่เลยอะเฮ้ยพวกแกฉันมาแล้วเว้ยมัวทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ เออนะ ก็รอพ่อกับแม่นอนนี้แหละ เดินวนเวียนไปอยู่นั่นแหละ จริงอะเออ ว่าจะไปนอนนะ ก็สามทุ่มแหละ อ๋อ แล้วนี่พวกแกจะกลับกันกี่ทุ่มอ่ะห้าทุ่มพอ โอ้ยกลับเที่ยงคืนเธอ โห จะกลับอะไรหกทุ่มละ เที่ยงคืนเหรอ ก็ใช่นะสินะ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 เออเออเออขออย่าให้พ่อแม่มาดูฉันนอนหลับละกัน เออ อย่าพูดสิ ไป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 ซูเปอร์มาร์เก็ตคงรอเราอยู่แน่เลยอ่ะ เออ น่าจะใช่แหละ ไปไปนั่นไงแก ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเตรียมอาหารอาหารให้หรือยังก็ไม่ดูนะ ดูรถก่อน มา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 โหเหนื่อยมากเลยเนี่ยแก
โหลดมาแล้วได้รหัสบ้านด้วย
เออ แก อะไรหรอ ป้าเขาไม่เตรียมอาหารให้เราเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อ เดี๋ยวพวกแกรอกันตรงนี้ก่อนนะ ฉันจะไปซื้ออาหารมาเติมให้ มาแล้วแกอาหารแซ่บเด้แซ่บเด้ฉันอยากกินกร่อยงวงอ่ะแซ่บ ไม่แกนั่งด้านล่างอะ ช่างเถอะ โอ๊ยกี่โมงแล้วเนี่ย หิวจังซื้ออะไรกินดีกว่าเรา เอิมเอากระเป๋าเงินไปด้วย เออเอาสีนี้ก็ได้หรอก แต่เอ๊ะ เอาดีกว่า ว่าไว้งั้นแหละ เผื่อ อืออืนบืน เอ๊ะนั่นกลุ่มเด็กอะไรอ่ะ อย่าไปดูจัง เด็กๆไม่ทราบว่าทำอะไรอยู่จ๊ะ จ๋าหืม ทำอะไรกันเนี่ยบ้านช่องไม่เคยกลับเลยใช่ไหม พวกเราแค่หิวค่ะคุณแม่ของเสากล้วย ห้ามกลับดึก นอนนอนฟุกเลย อย่ากลับดึกล่ะ ตีหนึ่งแม่กลับ ฮะค่ะค่ะค่ะ ช่วงนี้เนี่ยจะไปไหนไม่เคยขอเลยเนาะ ทำให้ฉันบุญไม่ได้ ปวดเยี่ยวจัดเลยกินน้ำทีไร โอ้ย เจนดูแลลูกค้าดีใช่ปะ ค่ะ เป็นเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน เฮ้ย เยี่ยวไม่ไหวแล้วปรูช เสร็จแล้วขอสระผมหน่อย เฮ้ยเย็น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  อือ ไปแล้ว ตู้นี้มันทะลุได้ไม่ใช่เหรอ ไปนอนดีกว่า คน เฮ้ยนอนไอ้สามี หูยคนของเขาอร่อยอ่ะแม่บอกว่าตีหนึ่งให้พวกเรากลับไปเย้เย้เราบอกแพ็กกันเลยใช่ปะว่าจะกลับไปเที่ยงกันแต่นี่แม่เรากลับไป ตีหนึ่งเลยจ้า โคตรดงโคตรดีเลยอ่ะ อิ่มแล้วอะปะแก มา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  เอา แล้ว โหยต้องให้ฉันเรียกตลอดนะพวกแกกินอะไรอร่อยอลงอร่อยขนาดนั้น เราไปไหนดีวะนี่ก็สี่ทุ่มเอง ฉันไม่รู้ ไปเล่นสวนสนุกปะ โหบีมแกจะไปเล่นตอนนี้นี่นะ ดูสิบรรยากาศน่ากลัว น่ากลัวจัง ไปแล้วไปเร็วไป ถ้าแกอยากเล่นน่ะแกอยากเล่นแล้วล่ะเงินฉันเหลือสามสิบเนี่ยมันจะซื้ออะไรได้เนี่ย หืม ฉันไม่รู้ โอ๊ย ที่เรารู้คือ ว่าว่าเหลือเงินศูนย์บาทแกเหลือสามสิบบาทวันเดียวแกเลี้ยงพวกเรานะคนละสิบบาทโอ้ฉันก็เหลือสิบบาทเซ่ สิบบาทมันจะซื้อไอติมอะไรได้ล่ะ ซื้อไม่ได้ไอติมถ้วยละหนึ่งร้อยบาทหนู แพงเกิน เร็ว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  รู้แล้ว ไปดีกว่า โอ้ย นี่ไงแกถึงแล้ว ขุย เล่นบอลลูนปะ อุ้ยพวกเราขึ้นไม่ทันน่ะเออน่าอยากเล่นอยากเล่น เดี๋ยวเราค่อยกระโดดลงมาก็ได้หรอก เฮ้ย มาเร็วๆเลยนะ มาขึ้นมา แก เออ ห้ามดิ้นกันนะจ๊ะ โอ้ยนี่มันก็ตีหนึ่งกว่าแล้วเนี่ย กลับมายังเนี่ยฮะเนี่ยอืม อยู่เปล่านะ ไม่อยู่ น้อย แอบหนีเที่ยวอีกแล้ว บอกจะให้กลับตีหนึ่งนะ นี่ไม่ได้ดูเวลากันหรือไง กินของอะไรมันแซ่บขนาดนั้น ฉันคนสะดอสะดอน ฉันคนสะบอ ที่อยู่ไหนล่ะเนี่ย เอ้า แล้วก็ไม่อยู่กัน ไปสวนสนุกชัวร์ หืมก็ดีไงตัดเวลาแล้วก็บิดเนี่ย น้อยไปไหนกันแล้ว เดี๋ยวให้ฉันรู้นะ ว่าขี่มาโลน่ะ อยู่ไหน ฉันว่ามันต้องมีอะไรแปลกไป ถ้างั้นก็ยืนรอละกัน ว้าว ขึ้นมาสูงมากเลยอ่ะแก เฮ้ยแกระวังตก เอออย่ากลัวไปเลยอ่ะโอ้ย แก อะไร อย่าไปยืนขอบตรงนั้นสิมันอันตรายรู้ไหม ไม่กลัวหรอ <laughs> เออชอบว้ายช่วยด้วยแหวะฉันบอกแล้วไง เออ นั่นไง เอ๊ะ ตรงไหนกันเนี่ย ตรงนั้นเหรอ เมื่อกี้เห็นตกลงมานะ นั่นไง ว่าแล้ว มันต้องมาอยู่ตรงนี้ เอ้มตีสองกว่าแล้วนะ แม่ ไปแล้วเจ็บ แม่หนูก็เดินมาจากที่สูงเลยนะ อืมแพนกวิน อะไร บีมไปกัน หนีแม่ก่อน เจ็บนะเนี่ย ฉันก็เจ็บ ส่วนแก กระโดดสิอือ ดี ขอทำตามบ้าง เจ็บ บีมก็เจ็บไหม เจ็บสิ ตามมานะตามมา เห็นไหมมันเลยเวลากาย เออ ฉันว่าพวกแกพักอยู่บ้านฉันก่อนก็ได้นะ โอเคคันท่าจะขนาดนี้อ่ะ ก็พักบ้านแกไปเลย เพราะแกคนเดียวเลยบีมอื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 มบอกให้ฉันพามาเดินใหญ่เกิดเรื่องเลย ฉันเปล่านะฉันบอกว่าอย่าไปยืนขอบตรงนั้นบอลลูนน่ะแกก็ไปฟังอ่ะสมน้ำหน้าตกลงมากันหมดเลย เออ แล้ว บุญแค่ไหนแล้วที่ฉันเกาะเสื้อแกไว้อ่ะเพื่อไม่ให้แกหล่นแต่สุดท้ายก็หล่นกันทุกพวกเลยจ้า อ้าวเจ็บ เข็ดแล้ว เออ เออไม่รับอีกแล้วไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแกะไม่เอาหัวฉันโนแล้ว อืม อู้เจ็บเกิน ไปกว่า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สมน้ำหน้า